นี่ตำถั่วแซ่บๆเลยมื้อนี้ ไปเก็บมาเมื่อกี้ครับ จัดเลยหวาน ใส่พริกสักห้าหกเม็ด เผ็ดเปรี้ยวหวานแบบที่ชอบนะครับ ถั่วในสวนก็ช่วงนี้เนี่ยโหยาวกินไม่ทันเลยครับผม ทำกินอยู่กินแบบง่ายๆครับ ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนที่คิดหรือเปล่านะ ปลาร้าแซ่บๆ ตำไม่เป็นเหมือนแม่ค้าครับตำแบบที่เราคิดนี่แหละ เอาได้ที่แล้วปรุงมานี่ครับปรุง ปึ๊บ ปลา ปึ๊บ เผ็ดเปรี้ยวหวาน นี่ขาดไม่ได้เลยครับ ของแซ่บของนัวต้องตัวนี้เลย ใส่หลายเค็มนะครับเนี่ย ปึ๊บ ช้อนครึ่งพอ อืมของเด็ด ใส่ไป ชูก้า ใส่ไป ปึ๊บ บักนาว บักนาวสวนนายจ้างครับ โอ้ นี่ นาว ปึ๊บ น้ำดีขนาดเลยครับผมไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่หรอกครับ ใส่ไป ปึ๊บ อีกหน่อยอีกจังหน่อย ปึ๊บพอ ประมาณนี้ โอ้ขาวโพลนเต็มครกเลย คือขาวเลยแต่ เขือเลน ใส่ไป ใครอยู่ใกล้ๆบ่าวต้นมีมะเขือเทศบอกนะครับโอ้โหช่วงนี้ขาดแคลนมากเลยซื้อมาจากตลาดเดี๋ยวนี้ ปึ๊บ จะแซ่บแบบที่คิดป่ะเนาะ แมงวันก็หลายหลาย อยากกินตำตำตำถั่วแมงวัน เอาได้ที่แล้วครับผม อ่าแซ่บๆนัวๆเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แจ๋ว มาครับ กินตำถั่วด้วยกันครับผม เมื่อกี้ลองชิมดูอร่อยอยู่ครับ เปรี้ยวหวาน อืมกลมกล่อมดีพอดีครับพอดี อร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนี่ เพิ่งนึ่งเมื่อกี้นี่นึ่งตอนบ่าย ต้องคุยต้องคุยถึงจะแซ่บอืม อืม อืม กุ้งงามๆ อืม พริกเก้าเม็ด <chuckles>